มาค่ะ Reaction โรงเรียนขามสแกแสงในรอบลูกทุ่งคืนถิ่น ว้าว ไวรัล
ปราสาท
เพลิงพระนางในเพลงแรก
และ เสมา
รอบแรก
ร่องรอยแห่งศาสนสถานและความเจริญรุ่งเรืองแห่งอารยธรรมเขมรโบราณสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่
เลิศเขมรโบราณ
15ล่วงเลยผ่านกาลเวลามานานนับพันปี และณบัดนี้กระผมปลัดอดุลจันลา ขอนำพาทุกท่านร่วมสัมผัสการแสดงสุตรการตา ของนักร้องชื่อดังของเมืองไทย คุณกวินตราเทวาพรหม
เปิดดีจัง โอ้ แม่ทัพเป็นน้องโปรแกรมนะคะ โคราชเขาทำถึงทุกโชว์เนาะ นครราชสีมาเนี่ย อุ้ย เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เป็นลมหรือลมจริง feel แบบเป็นลมเหรอเมื่อกี้อะ เหมือนทุกโรงเรียนจะเอาแบบ นักแสดงชายแบบมาแข่งกันอะเออ
เจ้าเสือในพรหมลิขิตอยู่บ่
เครื่องหัวสวยมาก
ที่บอกโชคชะตากำหนดไว้ให้คู่กัน
เพลงพบนะคะทุกคน
เรากับเหมือนว่ามันมีสายสัม
เป็นเพลงของแชมป์เมื่อปีที่แล้วเลย
เชื่อมหัวใจนำเฮาสองให้มาเจอ
นักแสดงดีอ่ะ
ดังผ้าไหมที่ถักทอและเรียงร้อยด้วยความหัก
โอ้โห
ถูกใจสร้าง
ตัวอ่อนเลยขนาดนั้นเนาะ
เข้าหากันบ่ว่าสิอยู่แห่งหนใด แม้บางตอนจำต้องแยกจากลา บ่อาจได้คล้องคู่ดังหวังไว้แต่หัวใจ คงมั่นในคำสัญญา
ป้าย
ที่พบชาติพรากเขาจากกันไป แต่สายแน่นมันบ่เสื่อมมนคลายทุกถ้อยคำรำพัน บอกหา ยังดังก้องในใจ แม้วันเวลาที่พัดผ่านฤดูกาลเปลี่ยนเวียนและหมุนไป
ดีจัง
พอได้ แต่ในหัวใจ ยังคงคา คนที่อยู่ในฝันเมื่อหลับตา หัวใจยังคะนึงและห่วงหา
อุ๊ย
ฝากฟ้าช่วยนำพาให้เรากลับมาพอกันอีกครั้ง
อุ๊ยโดนแทงอ่ะ
โอ้ ตั้งแต่วันที่สองเราต้องจากการเวลาได้ผ่านและเปลี่ยนผัน
อุ๊ย
แต่ใจนี้ยังมันอยู่เพื่อรอ
คง อยู่ใช้ชีวิต ร่วมกับน้องไม่ได้อีกแล้ว
อุ๊ยภาษาท้องถิ่นด้วยนะคะ
เมื่อไรที่ดอกสแกแสงเบ่งบาน ขอให้เรา ได้กลับมาพบกัน ที่นี่อีกครั้งพี่ค่ะ
พี่ขาม ผู้ชายชื่อขาม อุ๊ย อันนี้อีกภพหนึ่งใช่ไหม ดนตรีดีจังเลย โห
ภพชาติพรากเขาจากกันไปแต่สายแน่นมันบ่เสื่อมมนคลายทุกถ้อยคำรำพัน
อันนี้คือดอกประจำท้องถิ่นเขาเลยใช่ไหม
บอกหา ยังดังก้องในใจ แม้วันเวลาที่พัดผ่านฤดูกาลเปลี่ยนเวียนและหมุน
แดนเซอร์ดีมาก
ไป พอได้ แต่ในหัวใจ ยังคงคา
มันคือดอกไม้อะไรนะเมื่อกี้ ดอกขามสแกเหรอ น่าจะเป็นอีกภพหนึ่งละตอนเนี้ย ภพที่แล้วไม่สมหวังไงแต่ภพนี้สมหวัง